เพื่อนๆดูหัวเขานะ เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ก็เดี๋ยวน้าโต้งจะพาเพื่อนๆมาดูหัวมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง4อายุประมาณสัก จะ4 เดือนละประมาณ3 เดือนกับอีกประมาณสัก20 วัน ก็คือใกล้จะ4 เดือนแล้วก็คือเฉลี่ยก็จะประมาณสัก100 วันละ เพราะน้าโต้งปลูกประมาณต้นกุมภาน่าจะนี่ก็จะปลายพฤษภาแล้วเนี่ยก็จะ4 เดือนละประมาณ3 เดือนกับประมาณ20 วันนะ เดี๋ยวน้าโต้งจะพาไปดูหัวดูดิเขาก็ เรียกว่าอะไรลงหัวละใบข้างล่างก็เริ่มแห้งอย่างเงี้ยแล้วจะขึ้นลงหัว เดี๋ยวน้าโต้งจะโกยดูต้นนี้เลยเอาแบบ real time เลยนะครับเพื่อนๆเอาแบบ real time เลย รอบนี้จะเน้นโกยหัวอย่างเดียวเลย ว่าอายุเขาจะ4 เดือนแล้วเนี่ย3 เดือนกับประมาณ20 วันเนี่ยหัวเขาจะประมาณไหน ครับอันนี้มันสำปะหลังพันธุ์ระยอง4ช่วงนี้ก็ฝนก็ไม่ได้ตกเท่าไหร่ก็เลนก็เริ่มแห้งนิดนึง นี่ครับเพื่อนๆ โกยให้ดูเห็นเลยประมาณ3 เดือนกว่าๆ3 เดือน15 วัน20 วันนี่แหละประมาณเนี้ย นี่ครับเพื่อนหัวเขา ทีนี้คือพันธุ์ระยอง4นะครับ หักเลย หักเลยเน้นๆ ด้วยการดินของน้าโต้งก็จะเป็นดินออกเหนียวนิดนึงก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ หัวก็จะดก เดี๋ยวก็จะใส่ปุ๋ยอัดให้หัวมันใหญ่ อันนี้ก็ดกแล้ว อึบ นี่ครับเพื่อนๆดูเลยพันธุ์ระยอง4ก็หัวเยอะขนาดไหน นี่โกยกันให้เห็นเลย อายุประมาณ3 เดือนกับประมาณ20 วัน ดูหัวเขาเยอะขนาดไหน นี่ครับ เนี่ยไปไม่หมดเพื่อน นี่ครับ เพื่อนๆดูหัวเขานะ เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18ตีไป19หัว20หัว20หัวที่เห็นนะครับก็เอาใหม่นะเอาใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18หัวครับ18แล้วนะ18 19 20 20หัวเพื่อน นี่ยังนะโต้งยังไม่ได้แกะข้างล่างไปอีกนะ ที่ว่าประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณเนี้ยก็20กว่าหัวนี่คือ ไอระยอง4อายุประมาณ3เดือนกว่านี่ครับเดี๋ยวนะโต้งจะให้ดูอีกต้นหนึ่งว่าหัวเป็นไงบ้างอันนี้ก็เหมือนกันนะโดยการที่ว่าช่วงนี้โควิดแรงเนี่ยนะโต้งก็ไม่ค่อยได้มาแต่งกิ่ง นี่ครับแต่ว่าดีว่าข้างล่างเราสะอาดกิ่งก็เยอะอยู่ เดี๋ยวโกยให้เห็นกันจะจ่ายเหมือนกันเลยนะเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ยลงหัวหมดละเพราะว่าถ้าใบแห้งๆแบบนี้คือ มันสำปะหลังเราลงหัวแล้ว จากนี้ไปก็อัดปุ๋ยให้มันใหญ่ เพราะว่า มันก็คงจะ ไม่ดกไปกว่านี้แล้วมันก็คือแค่อัดบำรุงให้มันใหญ่ เพราะเรื่องดกมันก็จะตั้งแต่เราเริ่มปลูกแล้วว่าเราฉีดฮอร์โมนฉีดอะไรเนี่ย ให้มันดกให้มันอะไรมันก็โอเคแล้วจากนี้ไปก็คือบำรุง ให้มันใหญ่แค่ไหน ให้หัวมันใหญ่ขึ้น เพราะหัว ก็จะไม่เพิ่มไปกว่านี้มากเท่าไหร่แล้ว ครับเพื่อน เดี๋ยวน้าโต้งจะโกยไปนี่คือน้าโต้งก็โกยให้โกยเสร็จละ ก็จะประมาณนี้ครับต้นเนี่ยนี่ครับเพื่อนๆหัวใหญ่ใหญ่ก็ประมาณเท่าจากขวดน้ำได้แล้วขวดน้ำ10 บาทเลยนะ นี่ครับ หัวดก ก็เป็นหวีไงเพื่อนๆหวีเป็นชั้นๆชั้นๆแบบเนี้ยว่าจะเป็นข้างล่างนู่น ข้างล่างนู่นนะครับเพื่อนๆเนี่ยข้างด้านเนี้ย นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆดูหัวนี่คือระยอง4อายุประมาณ3 เดือนกว่าวัน3 เดือนประมาณ3 เดือน10 กว่าวัน20 วันเนี่ยครับ ก็ใกล้ละก็คือหัวเนี่ยโอเคละดกอะไรใช้ได้แล้วก็โตก็คือใช้ได้ ประมาณขวดน้ำ ขวดน้ำบ้างขวดกระทิงแดงบ้างครับก็ไล่ๆกันไป ครับก็ เพื่อนๆคิดว่าเป็นไงบ้างครับพอจะได้ไหมครับหัวไอ้ระยอง4นี่ครับข้างล่างก็แห้งแบบเริ่มลงหัวลงแล้วสะอาด ครับแต่นาโต้งก็ไม่มีเวลามาแต่งกิ่งมากนะช่วงนี้โควิดก็เข้าสวนเข้าไร่ก็ลำบาก นาโต้งพยายามหาเวลามาถ่ายให้ดูครับนี่ระยอง4ระยอง4เป็นต้นที่ว่าไม่ค่อยสูงมากแต่หัวดก หัวเยอะหัวดกครับนี่ครับเพื่อนๆ ระยอง4แปลงเนี้ย ก็สำหรับคลิประยอง4ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวนาโต้งจะไปถ่าย คลิปแขกดำให้เพื่อนๆดูอีกคลิปหนึ่งโอเคนะครับผมครับสวัสดีครับ